ได้บ้าน2หลัง ได้สระน้ำ1สระแล้วก็พื้นที่ที่เป็นทั้งโครงสร้างและก็เป็นทั้งที่ดินมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับ แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือดูฮะ ผมว่านั่งได้ สวัสดีทุกคนวันนี้น่าอยู่ไหมนะครับ ข้างในกันเร็ว และห้องนอนของ สวัสดีครับ HS Property ครับวันนี้ก็พาไปดูที่ดินนะครับ ออกนอกสถานที่กันนิดนึงนะครับ วันนี้อยู่ที่บริเวณเขาไม้แก้วนะครับ จะบอกว่าพื้นที่ตรงนี้ครับลองแพลนบรรยากาศดูครับคุณปุ๊กนี่วันนี้การเดินทางมาที่เนี่ยครับที่ดินตรงนี้นะครับ ง่ายมากครับ เพราะว่าเราเดินทางมาจากอมตะซิตี้ก็คือเป็นนิคมที่เป็นแหล่งงานนะครับ แล้วก็โรบินสันบ่อวินเนี่ยเดินทางมาจนถึงตรงนี้ประมาณ 9 กิโลเมตร การมาที่ดินที่นี่ง่ายมากครับ เส้น 331 ตรงมาเจอปั๊มสี่แยกเขาไม้แก้วนะครับ แล้วเราก็เลี้ยวซ้ายตรงมาเลยนะครับ ประมาณ 3 กิโลเมตร แล้วเราก็เลี้ยวเข้ามาในซอยนี่ครับ จะอยู่ตรงนี้เห็นไหมฮะ เราอยู่บนถนนนะครับ ตรงนี้เป็นถนนสาธารณะนะครับ มีน้ำไฟอะไรต่างๆ ครบเรียบร้อย พื้นที่ตรงนี้ครับ เราจะบอกว่า คือเป็นพื้นที่ที่ใกล้กับปตท.แยกเขาไม้แก้ว หรือว่าจะไปสนามบินอู่ตะเภาห้างสรรพสินค้าโรบินสัน โซนนี้จะบอกว่ามันเป็นโซนที่ใกล้กับแหล่งงานนะ เพราะว่ามีโรงงานอุตสาหกรรมเยอะ ร้านอาหารอะไรต่างๆเนี่ยเพียบ วันนี้เดี๋ยวพาไปดูที่ดินตรงนี้ เริ่มต้นจากตรงนู้นครับ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตไม่เดินไป แต่ว่าจะชี้ให้ดูนู่นครับ ที่ดินตั้งแต่ตรงนู้นครับ ตรงถนนที่มีเสาใช่ไหมครับ ยาวมาเลย ให้บ้านไปด้วยหนึ่งหลังเนี่ยครับ บริเวณโซนนี้ ตรงนี้ก็จะเป็นพื้นที่แต่ก่อนเนี่ยพี่เขาบอกว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่เหมือนสร้างเป็นที่ทำอลูมิเนียม โฉนดยาวมาเลยนะครับ ตรงนี้เป็นโฉนดนส4นะครับ คือพื้นที่ตรงนี้ครับเราจะมีอยู่ 3 ส่วนด้วยกันหลักๆนะครับ ก็จะเป็นเรียกว่าเป็นโซน A โซน A เนี่ยก็คือจะได้บริเวณบ้านหลังนู้นมาด้วยนะครับ จนถึงบริเวณตรงนี้ก็คือจะถึงโซนนี้ นะครับ จะเป็นโซน A แล้วก็โซน B ตรงนี้นะครับ แล้วก็เป็นโซน B 100 ตารางวา ส่วนตรงนี้เป็นโซน C นะครับ คือตรงนี้เหมาะกับที่จะทำบ้าน หรือใครจะทุบเพื่อที่จะทำเป็นหอพักทำเป็นบ้านจัดสรรหรืออะไรก็ได้ เพราะว่าพื้นที่ก็ค่อนข้างสวยนะครับ ยาวมาได้เลยตั้งแต่ตรงนู้นจนถึงตรงนี้
ทำเป็นอพาร์ตเมนต์หรือว่าเป็นห้องเช่าเนี่ยผมว่าก็กำลังดีตามมาเลยครับ
อันนี้เพื่อนบ้านนะ เราลองแพนไป เราจะเห็นเพื่อนบ้านนอดงนอดิก เห็นเขาตั้งเสาอะไรเรียบร้อยไปแล้ว ตรงนี้พื้นที่สวยมาก ถ้าเกิดนักลงทุนนะครับ อยากจะทำต่อ ตรงนี้ก็สามารถที่จะเอาบ้านเนี่ยต่อเติมได้นะ แล้วก็อาจจะทำบ้านขายเป็นบ้านพักตากอากาศนี้ก็ได้ เพราะว่าที่เนี่ยมันเจ๋งอย่างหนึ่งไปดูสระกัน นี่ ตรงนี้ทีเด็ดเลย แหม บรรยากาศตรงนี้ มันช่างเหมาะกับคนที่อยากจะได้บ้านพักผ่อนหรือว่าอยากจะแบบมีกิมมิคใช่ไหม บ้านพักตากอากาศก็ได้ หรือว่าเป็นบ้านสวนหรือทำเป็นอพาร์ตเมนต์แต่ตรงนี้เป็นโซนสวนกลางแบบนี้ก็ได้นะครับ เป็นห้องพักอะไรเงี้ยวิวก็ดีนะครับ ตรงนี้บริเวณนี้4-5 โรงงานใช่ไหมครับ ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเราทำเป็นบ้านสวนใช่ไหมมองไปตรงนั้นเห็นไหมฮะ มีศาลากลางน้ำคือเราต่อเติมนิดนึงอาจจะเปลี่ยนทาสีทำไม้สีใหม่อะไรเงี้ยส่วนพื้นที่ของเรานะครับโซน C เนี่ยนะครับมีทั้งหมด 382 ตารางวานะครับยาวถึงไหนครับคุณปุ๊กตั้งแต่ด้านหน้าที่เป็นทางเข้ารวมถึงบริเวณบ้านนะครับและยาวไปจนถึงนู่นครับสแลนเห็นไหมสแลนตรงนู้นสีฟ้าๆนะครับเราจะล้อมรั้วไว้ตรงโซนบริเวณนี้ก็คือเป็นพื้นที่นี้ทั้งหมดเลย นั่นหมายความว่าถ้าเกิดว่าใครที่อยากจะได้ยกแปลงทั้งหมดทั้ง A B และก็ C นะครับรวมๆแล้วเนี่ยนะครับทั้งหมดก็จะเป็น1ไร่3งาน31ตารางวาได้บ้าน2หลังได้สระน้ำ1สระแล้วก็พื้นที่ที่เป็นทั้งโครงสร้างแล้วก็เป็นทั้งที่ดินมีต้นไม้ใหญ่ด้วยนะครับก็จะเป็นไม้กระท้อนแล้วก็จะเป็นพวกไม้นี่น่าจะเป็นชมพู่นะครับมีต้นกล้วยต้นไผ่อะไรต่างๆที่ปลูกแล้วก็โตแล้วเรียบร้อย เป็นยังไงกันบ้างครับเดินจนทั่วกันแล้วใช่ไหมครับพื้นที่ตรงนี้ย้ำอีกทีนึงถ้าเกิดว่าใครอยากจะได้นะครับยกแปลงทั้งหมดเนี่ยนะครับ1ไร่3งาน31ตารางวาทั้งหมด 7.9 แต่ว่าตอนนี้ลดเหลือ 7.5 นะครับหรือว่าใครอยากจะแบ่งเป็นโซน A B C อย่างที่บอกไปก็สามารถที่จะเข้ามาชมกันได้หรือว่านัดคุยเรื่องราคากันได้นะครับใครที่สนใจก็สามารถที่ติดต่อมาที่เพจของเราได้นะครับ HS Property เท่านั้นนะครับ 0815466827 ขึ้นเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยนะครับหรือว่าใครที่อยากจะให้เราไปรีวิวที่ดินคอนโดบ้านก็สามารถที่ทักเข้ามาในเพจได้สำคัญอย่าลืมกดไลค์กดแชร์และก็กดติดตามไว้ด้วยนะครับไปแล้วเจอกันคลิปหน้าวันนี้ไปละสวัสดีครับ